วันนี้มีรถใหญ่จะมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สดแบบสดมากๆครับ รถคันนี้ยังไม่ถึง สอง ปีเลยนะฮะ เกือบเกือบจะ สอง ปีก็คือปี สองพันยี่สิบ ครับ นี่คือ Triumph T ร้อย และเป็นตัว Black ด้วยครับ ตัว Black นี่คือสีดำแบบนี้ล้วนๆ และเป็น Black แบบสีด้านด้วยนะครับ ก็จะแพงกว่าตัวสีดำปกติทั่วไปนะครับ คันนี้เนี่ยจุดเด่นเลยเพื่อนๆ หนึ่ง เป็นรถป้ายแดงมือเดียว มือเดียวเลยนะครับ เล่มตอนนี้ทุกอย่างพร้อมโอนแล้วนะครับ อันที่สองครับ เลขไมล์นี้ต้องบอกว่าน้อยมากครับ วิ่งไปแล้วเนี่ยอ่ะเข้ามาดูได้เลยฮะ ยังไม่ถึง สามพัน กิโลเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ในเรื่องราคานะครับไปดูได้เลยฮะ ถ้าหากว่าคันนี้เทียบปีเทียบเลขไมล์นะครับ ในท้องตลาดที่ขายกันอยู่ตอนนี้ ถือว่าไม่แพงเลยครับ คันนี้จัดไปครับในราคา สาม ต้นๆเท่านั้นเองครับ ถ้าใครสนใจจริงนะฮะติดต่อมาได้เลย จะจัดสดก็ได้หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณเครดิตดีนะครับ คันนี้หลอออกรถง่ายครับ เพราะว่าไฟแนนซ์นี่รถปีใหม่แบบนี้เขาบอกว่าจัดได้แบบเต็มเลยครับ คันนี้ใหม่มากๆ ใหม่จริงๆนะฮะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานครับเนี่ยฮะลองดูภาพรวมๆแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำเห็นไหมฮะสวยๆเลย คันนี้หล่อมากๆ เอาไปขี่ได้เลย ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วเนี่ยแสนกว่าบาทนะครับเพื่อนๆนี่ฮะลองดูฮะภาพรวมๆฮะสวยจริงๆอ่ะกระจังหน้าตรงนี้ก็มีของแต่งให้ด้วยนะฮะจากศูนย์ครับ อือหือกิบกิบน็อตทุกตัวเป๊ะๆเหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีขยับเลยฮะ สภาพ นี่ฮะวิ่งไปถึง สามพัน โลต้องเป็นประมาณนี้เลย ลองดูฮะนี่คือความใหม่สวยจริงฮะ นี่ฮะ Bonneville T ร้อย Black ตัวนี้ สองพันยี่สิบ ครับผม